กดรวมเงินนะครับเขาก็จะเห็นแบบนี้เลย จอหน้าทำอะไรจอหลังเห็นแบบนั้นเลยนั่นเองนะครับ สวัสดีครับจากบริษัท ESS SYNTECH นะครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับเครื่องขายหน้าร้านที่เป็น All in one นะครับที่เป็น Android ยี่ห้อ Sunmi รุ่น T2 นะครับรุ่นนี้เราอาจจะเคยเห็นหน้าตามาแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้พิเศษหน่อย จะมีจอหลังด้วยนะครับนี่จอหลังจะเป็นจอขนาด 10.1 นิ้วนะครับจอหน้า 15.6 นิ้วเดี๋ยวจอหลังเราค่อยมาดูกันผมให้ดูหน้าตาเครื่องก่อนการทำงานของมันนะครับ โอเคเครื่องนี้ก็จะมีโปรแกรมสำหรับขายหน้าร้านให้ไปเลยนะครับชื่อว่า Roiwords POS นะการทำงานก็แบบนี้ใส่รายการสินค้าเข้าไปเวลากดขายก็จิ้มขายนะครับจิ้ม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 กดชำระเงิน ปุ๊บนะลิ้นชักก็จะเด้งนะครับใบเสร็จก็จะพิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ของเยอะนะครับจิ้มหาไม่เจอเราก็จะมีเครื่องอ่านบาร์โค้ดเสียบเครื่องอ่านบาร์โค้ดได้ด้วยนะครับอันนี้สมมติว่าอันนี้เป็นบาร์โค้ดสินค้าเรานะเราก็ยิงขายไปเลยปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วเราก็กดขายเหมือนกันนะครับก็คือรองรับเครื่องอ่านบาร์โค้ดด้วยนะครับ โอเคมาดูจอหลังของมันนะครับ จอหลังของมันเนี่ยมันจะเป็นจอธรรมดาเลยนะครับไม่ใช่จอ touch screen อะไรทั้งสิ้นแล้วก็จะเป็นระบบที่เขาเรียกว่า duplicate นะครับ duplicate คือจอหน้าทำอะไรจอหลังเห็นแบบนั้นเลยนะครับอันนี้เป็นแอปขายนะถ้า แคชเชียร์กดรายการสินค้าปุ๊บ แบบนี้ นี่ลูกค้าก็จะเห็นเหมือนแคชเชียร์เลยนะครับว่า กดสินค้าอะไรอยู่ราคาเท่าไหร่ กดรวมเงินนะครับเขาก็จะเห็นแบบนี้เลย จอหน้าทำอะไรจอหลังเห็นแบบนั้นเลยนั่นเองนะครับ นี่ชำระเงินก็จะเห็นว่ายอดเท่าไหร่เงินทอนเท่าไหร่ถ้าใครคิดว่าแบบนี้โอเคนะครับก็ลองมาดูแบบ2จอแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ สำหรับแอป Roiwords POS เนี่ยเขามี ระบบจอที่2ที่เป็นจอที่2จริงๆอยู่นะครับโดยการใช้แท็บเล็ต1ตัว ตัวอย่างการทำงานแบบนี้นะครับก็คืออันนี้เป็นแท็บเล็ตตัวหนึ่งนะครับลงแอปจอลูกค้าไว้นะครับโดยจอลูกค้าเนี่ย ของแอปที่เป็นจอลูกค้าจริงๆเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนทางซ้ายเป็นชื่อร้านเรานะครับทางขวาเนี่ยจะเป็นรายการสินค้าเมื่อแคชเชียร์กดจะเป็นแบบนี้ ปึ๊บนะครับมันจะมาขึ้นที่จอที่2เลยนะฮะ แบบนี้เลยรวมเงิน นี่จะขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้เป็นตัวแอปจอที่2จริงๆนะครับต่อ Wi-Fi การจะใช้เป็น Android หรือว่า iPad ก็ได้นะครับ ใคร ชอบแบบ2จอนี้ครับก็ใช้ได้นะครับ นี่ตัวนี้2จอปรับขึ้นปรับเงยได้ไม่ทัชสกรีนนะครับเนี่ยจิ้มอะไรก็ไม่ทัชสกรีนหรอก ถ้าแคชเชียร์เข้าหน้าเว็บนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลองดูก่อนแอป ปึ๊บมาให้ดูเลย นี่ถ้าแคชเชียร์เข้าเว็บ นี่จอหลังก็จะเห็นด้วยนะครับ ว่าแคชเชียร์ทำอะไรอยู่นะครับอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ท่านใดถ้ามีแอปพลิเคชันของตัวเองนะครับ แล้วรองรับจอ 2 แบบนี้นะครับ ก็ลองมา test ได้ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องขายหน้าร้านที่มี 2 จอนะครับ ท่านใดจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ บริษัท ESS SYNTECH นะครับ 02 530 1613 นะครับผมขอบคุณครับ